เลือดเยิ้มมายังโอ้โหนี่เรามีเครื่องประดับนะ ประดับเนี่ยเลือด ตีเลือดสาดลงมา ละเอียดไหมกิเลสดูสิ เรียนให้มันทันมันเนี่ย มันจะได้รู้เรื่องของมัน นั้นจะมาตายกองกันอย่างนี้นะ ไม่ใช่ปลา พอจะไปตายกองกันอยู่ในหม้อวะ พระทั้งองค์ อ๋อเวลามัน ฝึกฝนอบรมทีแรกแล้วผมไม่รู้หน้ารู้หลังเลย ล้มลุกคลุกคลาน แต่ก็เพราะความทนทานเพราะความอุตสาห์พยายามบึกบืน อยู่ไม่หยุดไม่ถอยมันก็ค่อยคืบคลานขึ้นมาได้ เป็นหมอหรือผมอ่ะ คือมันมัน ฉุดมันลากเราไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยคือกำลังเราไม่พอทั้งๆที่บางทีสติเราก็มี แต่กำลังไม่พอมันมันลากเอาไปทั้งสติปัญญาไป ต้มยำแหลกหมด สติปัญญาก็กลายเป็นอาหารของมันได้เนี่ย แต่พอสติมี ปัญญามีกำลังพอแล้วลากคอนมาต้มยำว่าไง ต้มยำกิเลสกินในที่มันจะอร่อยเลยทำไมกิเลสกินเรามันอร่อยนักต้มยำเรามันอร่อยนัก เราจะต้มยำกิเลสให้มันอร่อยบ้างไม่ได้หรือ เอาที่อะไรจะอร่อยยิ่งกว่าการต้มยำกิเลสวะ อืม กิเลสมันต้มยำเรามากี่กับกี่กันแล้วมันอร่อยเรื่อยมา ทีนี้เอาให้ได้ต้มยำกิเลสมึงเลย มันจะอร่อยไหม อาหารอะไรเราก็เคยรับมาแล้วอาหารคือกิเลสมันเป็นอาหารมันมาต้มยำ กินนี่มันจะอร่อยไหมเอาให้เห็นได้ป่ะ ไปไหนมีแต่มันต้มยำ ต้มยำพระแล้ว พระวัดป่าบันตานโอ้ เหมือนกองครัว นี่ นั่งเต็มนี้ เหมือนกองครัวเอาครัวเอาอาหารมากอง เพลินไว้นี่กิเลสมันต้มยำออก มัน หั่นหัวหอมกระเทียมทั้งนี้ยังเพลินยังหลับอยู่ครอกครอก อันนั้นหั่นหอมหั่นกระเทียม โขลก พริกทั้งก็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 ยังฟังเพลินอยู่นั่น ละเอียดไหมกิเลสหลอก หลอกคนหลอกขนาดนั้น หลอกไปทุกขั้นนะ ขั้นนี้ผ่านขั้นนี้ไปได้แล้วขั้นนั้นหลอกหลอกไปจนสุดขีดของกิเลส ละเอียดเท่าไรยิ่งหลอกละเอียด โอ้น่าทุเรศที่นานแล้วนะ มัน ไม่มีอะไรเกิน แล้วการแก้มันก็เหมือนกัน งานใดไม่มีงาน ที่หนักมากยิ่งกว่างานแก้กิเลสปราบกิเลสเดียว ทุ่มลงถึงเป็นถึงตาย บางครั้งเป็นอย่างนั้นจริงๆเอาตายก็ตายเอาไม่ตายให้รู้ มีเท่านั้น ฟาดกันหนึ่งขนาดนั้น ถึงขนาดนั้นกิเลสมันยังมากล่อมอีกนะ เออบางทีทุกข์มากๆลำบากลำบน โอ้เรานี่เหมือนเศษมนุษย์ไง มันไม่ตกขึ้นมานะ เหมือนเศษมนุษย์ โลกเขาอยู่ด้วยความผาสุกสบายเรามาฝึกฝนทรมานก้าวขาออกก็จะไม่ได้คอยจะจะหกจะล้ม เพราะความไม่มีกำลังวังชาความทุกข์ความลำบาก คนในโลกนี้มี คนไม่มีค่าคือเราคนเดียว จึงได้มาทุกข์ทนทุกข์ทรมานอย่างนี้คนกำหนาอะไรนั่น มันจะทำให้ท้อถอยนั่นนะนั่นน่ะกิเลสมันกล่อมเข้าไปแล้วนั่น แต่มันไม่นาน มัน พลิกกลับปุ๊บเลย พระพุทธเจ้าท่านสลบถึงสามหนน่ะ ท่านเป็นคนหยาบหรือคนละเอียดหรือเป็นหรือคนประเภทไหน ได้เป็นศาสดาเพราะอะไรพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเพราะอะไร เพราะนอนเป็นหมูขึ้นเขียงนั่นเหรอเราต้องการเป็นหมูไปขึ้นเขียงเหรอเวลานี้นั่นมันแก้เจ้าของ ถ้ามันต้องการเป็นหมูขึ้นเขียงเอาตายก็ตายสิตายตาม ทางเสด็จของพระพุทธเจ้าตายตามพระพุทธเจ้าเอาเอาตายนานมันพลิกอ่ะ ทีนี้มันก็คึกคักขึ้นมาจริงๆนั่นแหละเพลงกิเลสนั่นนะที่มันหลอกมันจะเล่นนะ มันเป็นผมอ่ะมันไม่ลืมถ้ามันขึ้นก่อนขึ้นมาอย่างนั้นนะไม่ลืมครั้งหนึ่งก็นั่งภาวนาวันนั้นนั่งตลอดรุ่ง ประมาณเราประมาณเฉยๆแหละเพราะมันนานแต่นานที่ฟัดกับกิเลสอยู่นั้น กับความฟุ้งซ่านวุ่นวายที่มันไม่ลงตามจุดที่เราต้องการให้ วันนั้นรู้สึกจะเป็นวันที่ทรมานมากที่สุด นั่งแต่หัวค่ำจนกระทั่ง ประมาณสักตีหนึ่งมั้งหรือ อย่างวันก็หกทุ่ม เห็นเขาขับลำทำเพลงผ่านไปข้างๆวัด เขาอยู่บ้านนั่นเขามาเที่ยวทั้งบ้านนี้ เขาขับลำทำเพลงกันข้าง วัดแต่ไม่ใช่ใกล้ๆนะไกลๆนั่น แต่เราได้ยิน เออเขาก็ยังมีความสนุกสนานรื่นเริง ไม่แบกกองทุกข์อยู่เหมือนเรา เรานี่ยังจมอยู่ในทุกข์นี่ก็กำลังแสนสาหัสนะ มัน มันได้เจ้าของมันจะทำให้อ่อนนั่นนะ เพราะไอ้เรื่องเหล่านี้เราก็เคยเป็นมาแล้วไม่ใช่หรือเราวิเศษอะไรบ้างเนี่ยมันแก้ ถ้าวิเศษก็ไม่ควรจะได้มานั่งจมกองทุกข์นี้ก็ควรวิเศษไปนานแล้วนี่นะสิ่งเหล่านี้เราเคยผ่านมาแล้วทั้งนั้นเหมือนเขาเนี่ย ทำไมจึงไปอัศจรรย์กับสิ่งเหล่านั้น ถ้าเราไม่ต้องการเป็นหนอนนะ เอาสิฟัดลงไปสิ ยังไงมันจะวิเศษแล้วมาหาความวิเศษจากธรรมต่างหากแล้วไม่หาความวิเศษจากสิ่งเหล่านั้นทำไมจึงต้องไปเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นของวิเศษนะ มันก็พลิกปุ๊บ ถ้าอุบายปัญญาไม่ทันไม่ได้นะ มันหักกล่อมขึ้นมาแง่นั้นกล่อมขึ้นมาแง่นี้ยังไงกิเลส เหล่านี้เป็นกิเลสทั้งนั้น ไม่จำเป็นจะต้องไปเขียนในตำราหรอกนะ มันอยู่ในหัวใจนั้นน่ะ อืมเพราะงั้นเวลาเราต้องการเอาผลนิพพานทำไมจึงไปหัวจ่อในตำรา เอาความรู้มาจากตำราก็มาฟัดกับกิเลสอยู่ภายในนี่สิกิเลสอยู่ภายในนี่ต่างหากสมาธิก็มาที่ตรงนี้ เข้ามาที่หัวใจนี่นะกิเลสก็อยู่ที่นี่มรรคผลนิพพานอยู่ที่นี่ที่เข้ามาที่นี่ปัญญาท่าน ตำราท่านชี้เข้ามาที่นี่เราไป หลงงมเงาที่ไหนกันวะ มันกล่อมอย่างนั้นนะ ไปถึงขั้นอ้อยอิงมันยิ่งอ้อยอิงนะ เชิมหลับไป หลับหลับทั้งทั้งที่มีสติอยู่นั่นแหละ หลับหลับทั้งที่มีปัญญาอยู่นั่นแหละ มันไม่ใช่ มันเอาสติปัญญาเป็นดอกไม้ธูปเทียนบูชากิเลสตัวอ้อยอิงนั่นเสียเรียบไม่รู้ตัวเห็นไหม มัน ละเอียดขนาดไหนกิเลส นี่แหละขั้นกิเลสขั้นที่ละเอียดมันก็ละเอียดขนาดนั้นนะ มันเอาอย่างอ้อยอิงเท่านั้น ขั้นผาดโผนก็เป็นอย่างหนึ่งขั้นหยาบๆพวกเรายังไม่รู้มัน เนื้อคิดดูที่ขั้นละเอียดเป็นยังไงต่างกันยังไงบ้าง เหล่านี้เป็นบริษัทบริวารลูกเต้าหลานเหลนของกิเลสต่างหาก อืม ประชากรของกิเลสต่างหากของกษัตริย์วัฏจักรต่างหากตัวกษัตริย์วัฏจักรจริง แหลมคมขนาดไหน ไม่เช่นนั้นจะได้เป็นจอมกษัตริย์ของวัฏจักรเหรอ เพียงบริษัทบริวารเขา ผ่านมาตอนนั้นเราก็ลดมะนาวไปแล้ว ไหนจะไปสู้กับกษัตริย์เขาได้ เอาที่ฟาดมันไปตั้งแต่ลูกเต้าหลานเหลนของกิเลสเนี่ยมันถึงจอมกษัตริย์ฟัดกันลง บัลลังก์คือจิตบัลลังก์ มันตกบัลลังก์แล้ว ธัมโมปดีโปก็ขึ้นครองใจกันนั้น มันหมดปัญหาไปเองค่ะที่ปัญหาทั้งมวล ที่มันเป็นอยู่ภายในจิตเพราะจิตเป็นเจ้าปัญหา เจ้าปัญหาก็มาจากตัวนั้นแหละ พอฆ่าตัวนั้นตายแล้วปัญหามาจากไหนไม่เห็นมี โลกว่ามีก็มีว่าไม่มีก็ ก็ไม่มี เพราะผู้นี้ไม่ไปหมายนี่ รู้อยู่โดยลำพังเจ้าของแล้วมันก็เหมือนโลกไม่มีถ้าแยกออกไปก็นั่นมีอันนี้มีเนี่ย มีกับความยึดถือมันไปด้วยกันนั้นเป็นอย่างหนึ่งมีเฉยไม่ยึดเป็นอย่างหนึ่ง มีก็ว่ามีก็รู้ว่ามีเสียถ้าว่ามีอะไรก็นั่นก็มีเสีย ถ้าว่าไม่มีก็มันก็มีแต่ความรู้ที่เสีย มันเหมือนไม่มี แล้วอะไรจะมายุ่งกับเจ้าของไม่กวนตัวเองเจ้าของไม่ยุ่งตัวเอง ไม่มีอะไรยุ่งเนี่ยลูกก็ลูกเสียงก็เสียงกลิ่นก็กลิ่นแล้วก็มีมาตั้งกับตั้งกันเขาเป็นอะไรกับภัยไปหาว่าเขาว่าเป็นภัยอะไรเนี่ยถึงขั้นที่ ที่มาตำหนิตัวเองมารู้เรื่องของตัวเองมันก็มันก็รู้ได้เขาไม่ได้เป็นภัยเราเป็นบ้าต่างหากเนี่ย แต่ถึงขั้นที่ควรจะตำหนิกันฟาดกันเต็มเหนียวในขณะเอาเอาเนี่ย มันเป็นหลายขั้นนี่นะ ถึงขั้นที่จะจับแอกจับไถคลาดไล่ไถนาก็เอา ถึงขั้นที่ลงตักลงตำก็เอาถึงขั้นที่หุงต้มก็หุงถึงขั้นที่ มารับทานก็รับทานเนี่ยถึงขั้นที่นอน มือก่ายหน้าผากสบายเลยก็เอาสิมันเป็นกันขั้นมันหวะ พระพี่บวชพระบวชใหม่มาจากขอนแก่นน่ะเป็นไงเขาเข้าใจเทศวันนี้ อ่าเอาตั้งใจเพื่อปฏิบัตินะ ให้จิตมีความสงบเย็น อย่างน้อยให้เห็นสักครั้งสองครั้งก็ยังดีนี่มาบวชทั้งที ไปยังไงท่านสอนยังไงศาสนาไปยังไงรู้เรื่องให้มั่ง ศาสนาอยู่ที่ไหน อะไรที่นี่เลิกกันแล้วนะ มีเท่านั้นอ่ะ